เอาเอายานั่นเด้อก่อนยานั่นเด้ออย่าให้มีบอนค้างคาบอนให้มันแปนมีบอนค้างคาบอนให้มันแปนคือจั่งเขาคำคำเว้าของเฮาเว้าไหมเข้าใจปะจื่อได้ปะเอาลองลำ
อย่านั่นเด้ออย่าได้มีบอนข้างคาบอนให้มันแปนมีบอนข้างคาบอนให้มันแปน
ค่าบอนให้มันแปน มีบอนค้างคาบอนให้มันแปนเออมาสู่ไปต่อโอเคไหมพร้อมไป
อย่านั่นเด้ออย่าได้มีบอนข้างคาบอนให้มันแปนมีบอนข้างคาบอนให้มันแปนมาสู่หมอแค่ละเป่าดีเด้อจ้า
ด่างดงหูในดาวด่างดงด่างดงอยู่ในดาวด่างดงบ่ต้องไปขึ้นสูงซ้ำเก่าซ้ำซ้ำที่เคยลำมาเลยบ่บ่เฮาบ่ต้องไปขึ้นสูงกะผมกะพอพอพอสอนได้นะครับเนาะก็บ่เก่งปานใดนะครับฝากติชมได้เด้อครับเด้อฝากให้กำลังใจนำครับผมสวัสดีครับผมพิซซ่าพาเพลินครับมื้อนี้มากับน้องเนยนลินทิพย์ครับเฮาสิมาซ้อมแคนในก่อนลำก่อนไหว้ครูครับของคุณแม่กฤษณาบุญแสนครับผมเอามาเป็นการเรียนรู้ในมื้อนี้ครับมาฟังเบิ่งครับ
โอละนอแล้วจังว่าสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังสาธุเด้อภากากุสันโทโกนาคัมมาโนกัสสโปโคตโมคุณภาษีอริยเมตโยล้วนตนอพุทโธคุณแก้วสามประการสาธุเด้อคุณศีลคุณทานคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาบังจงมากังมาเลื่อมหมอลำเออไว้โอละนอพระคุณเอ่ย เอาหานี่จังว่าสาธุเด้อค่ะขอย่อมือน้อมถนอมก่อนวอนกล่าวมาเด้อคุณเอ๋ยสาธุเด้อบุญให้นำจองหนาวสู้ข้าผู้สิลำสาธุเด้อขอให้ได้ทุกกรรมให้นำลำแล่เลี้ยวเปลี่ยวปานลมลื่นลั่นยาค่าคางยำขาว่างแขนฝอดสะอ่อนเด้คนสาสาธุเด้อคุณอีสวนเจ้าฝ่าให้มากลุ่มเลื่อมฉันได้ทุกสัญญาแปรปันแนวใดได้ทุกสัญญาแปรปันแนวใดคุณพระไตรทั้งสามอย่าได้ไหลให้ปกปอสมองของข้าปัญญาที่ชี้แจงสาธุเด้อยามผู้ข้าแสดงให้เป็นเครือของน้องผู้ลองไว้อย่าไหลหนีกับทางกรรมแม่นฝ่ายนี้คุณพี่อาโปสาธุเด้อคุณวายโยเตโชกหมู่ลมไฟน้ำเชนีมนมาขามอาคมข้อสีใสยามนั้นเด้อยามสิไข่กาบแก่ให้เสียงจนดังฝนกับทางองค์เอกต้นตาดซองนอขันอีกอันหนึ่งอรหันต์สัมมาโปรดประทานมาเต้าให้ปัญญาเจ้าเขาในพุงแน่นอังสาธุเด้อพุทธธรรมสงฆ์หมู่นั้นให้มาหอยอยู่นำได้ทุกกรรมได้ทุกกรรมละทุกซ้ำคำจากคุณบิดามารดาผู้เพิ่นเพียรถนอมเลี้ยงมาเฮียงมากุมให้มาคุ้มฉันแน่สาธุเด้อคุณพ่อแม่พี่น้องให้มาป่องยาไลหนีคุณละภาษีไตแก้วไตแก้วผู้แนวดีที่สองมาสนองเลื่อนกุลคุ้มไว้คู่สุดทางยานั่นเด้ออย่าได้มีบอนข้างค่าบอนให้มันแปนมีบอนข้างค่าบอนให้มันแปนมาสู่หมอแค่ละเป่าดีเด้อเจ้าสิพาเจ้าเข้าเดินดงชมป่าหมอแคนเอ่ยแคนเอ่ยขันเจ้ายาสาสิพาอายอย่างเดินว่าแล้วก็เยินเดินอย่างสองคนว่าแล้วก็เยินเดินอย่างสองคนเห็นแต่โน่นเป็นภาคบอนทางเดินอย่างไปกับไอ้ใส่หมอแคนเป็นคู่ไปกับไอ้ใส่หมอลำเฝ้าอยากสิพาชมดอกตั้งอยู่ในดาวด่างดงดาวดงอยู่ในดาวด่างดง
เอามันก็สิมีหม้องผิดพลาดอยู่เนาะครับเนาะ ก็สิเป็น น้องยานั่นเด้ออย่าได้มีบอนค้างคาบอนให้มันแปนมีบอนค้างคาบอนให้มันแปนนี่คือหม่องหนึ่ง หม่องหม่องที่สองก็คือ อ่า ไปกับอ้ายใช้หมอลำเฝ้ายาง ไปกับอ้ายใช้หมอแค้นเฝ้ายางสิพาชมดอกด่างในดาวดังดงดังดงในดาวดังดงเอาเอายานั่นเด้อก่อนยานั่นเด้ออย่าให้มีบอนค้างคาบอนให้มันแปนมีบอนค้างคาบอนให้มันแปนคือจั่งเขาคำคำเว้าของเฮาเว้าไหม เข้าใจปะ จื่อได้ปะเอาลองลำ
อย่านั่นเด้ออย่าได้มีบอนข้างค่าบอนให้มันแปนมีบอนข้างค่าบอนให้มันแปน
เออ มาสู่ไปต่อ โอเคไหมพร้อม ไป
อย่านั่นเด้ออย่าได้มีบอนข้างค่าบอนให้มันแปนมีบอนข้างค่าบอนให้มันแปนมาสู่หมอแค่ละเป่าดีเด้อเจ้าสิพาเจ้าเข้าเดินดงชมป่าหมอแคนเอ่ยแคนเอ่ยขันเจ้ายาสาสิพาอายย่างเดินว่าแล้วก็เยินเดินย่างสองคนว่าแล้วก็เยินเดินย่างสองคนเห็นแต่โนนเป็นผากบอนทางเดินย่างไปกับไอ้ายใส่หมอแคนเป็นคู่ไปกับไอ้ายใส่หมอลำเฝ้าย่างสิพาชมดอกตั้งอยู่ในดาวดังดงดังดงอยู่ในดาวดังดง
ดังดงหูในดาวดังดง ดังดงอยู่ในดาวดังดง บ่ต้องไปขึ้นสูง ซ้ำเก่า ซ้ำซ้ำที่เคยลำมาเลย บ่บ่เฮาบ่ต้องไปขึ้นสูง กะผมกะพอพอพอสอนได้นะครับเนาะกะบ่เก่งปานใดนะครับฝากติชมได้เด้อครับเด้อฝากให้กำลังใจนำครับผมเอามาเอาท่อนลงก่อนนี่ ไปกับไอ้
ไปกับไอ้ายใส่หมอแคนเป็นคู่ไปกับไอ้ายใส่หมอลำเฝ้าย่างสิพาชมดอกตั้งอยู่ในดาวดังดงดังดงอยู่ในดาวดังดง
เอาดีขึ้นครับผม อี พี หนึ่งฝากไว้ในกันแล้วกันครับผมเจอกัน อี พี สองครับผมก่อนไหวคู่คือเก่าครับผมว่าสีเฮาสิพัฒนาการขึ้นหลายขึ้นกว่าเก่าบ่นะครับผมฝากนี้ด้วยครับเด้อฝาก เอฟ ซี ฝากพี่น้องทุกท่านในกันแล้วกันครับติดตามรับชมในเด้อครับผมสัปดาห์หน้าเจอกันครับผมสวัสดีครับ